สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมอนะคะได้ launch นะคะคอร์สใหม่นะคะคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเป็นคอร์สทำนายอนาคตแบบ advance นะคะ หากคุณเรียนคอร์สนี้จบนะคะคุณสามารถที่จะเป็นหมอดูอาชีพได้ทันทีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะศาสตร์การทำนายดวงนะคะทำนายอนาคตแบบ advance นะคะโดยหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะตอนนี้แม่หมอเปิดแล้วนะคะเปิดคอร์สสอนแล้วนะคะซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะซึ่งจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะจะเริ่มสอนเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะแล้วก็ราศีเมถุนทุกคนนะคะสำหรับเดือนนี้มาช้านิดนึงนะคะเพราะว่างานเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงใดๆเอ่ยนะคะเพิ่งจะว่างนะแต่ว่าโอเคเอาละมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาเนาะถือว่าอย่างน้อยๆนะคะก็ได้รู้อาจจะเป็นครึ่งเดือนหลังนี้ก็ได้ละกันนะคะว่าจะเป็นเป็นไปในทิศทางไหนนะ โอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจริงๆแล้วในเดือนนี้ที่สำคัญนะ ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของดาวประจำตัวของคุณเองนะคะที่เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะเขาไม่ได้เสียในราศีพิจิกหรอกนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงนะคะลักษณะนิสัยของดาวพุธค่ะถ้าเราสังเกตดีๆแล้วดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของราศี mutable sign ทั้งคู่ราศีปลายธาตุทั้งคู่คือราศีเมถุนแล้วก็ราศีกันใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยโดย ปกติของเขาอยู่แล้วเขาเป็นดาวที่รวดเร็วนะคะแล้วเขาเป็นดาวที่ชอบปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนง่ายปรับเปลี่ยนเร็วแต่ทีนี้พอเขาเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกที่เป็นราศีกลางนะคะและเป็นราศีที่แบบ ราศีที่ลึกซึ้งมากๆอะค่ะมันก็เลยทำให้ดาวพุธนะคะมีความอึดอัดนิดนึงนะคะ ดังนั้นนะคะกำลังจะบอกอะไรกำลังจะพูดว่าในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะรู้สึกถึงความอึดอัดนิดนึงนะคะว่าในเดือนนี้คุณไม่สามารถที่จะ เรียกได้ว่าทำอะไรแบบลวกๆได้หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะเท่ากับที่ผ่านมาได้มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกมันจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่าดาวประจำตัวของเราถูกราศีพิจิกบังคับอะค่ะให้เราจะต้องเป็นคนที่ลึกซึ้งมากขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ดังนั้นนะช่วงจังหวะเวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะคุณลองสังเกตว่ามันเป็นช่วงที่คุณไม่สามารถที่จะ multitasking ได้ซึ่งปกติคุณจะทำได้ดีเลยคุณสามารถทำงานสองอย่างสามอย่างได้ในเวลาเดียวกันแต่เหมือนช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องโฟกัสเป็นงานงานไปโฟกัสสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นเรื่องๆไปค่ะมันจะไม่สามารถที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้รวมไปถึงหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย จะค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะคะเพราะอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เป็นเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่นะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราเหมือนแบบต้องใช้ความสามารถและ skill ของเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้มันจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่แบบเอานั่นเอานี่มาแปะปะผสมรวมกันนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องอะไรเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้หากเราจะทำอะไรแล้วเหมือนว่ามันเป็นจังหวะที่เรามีความจำเป็นจะต้องทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างแบบอย่างลึกซึ้งนะคะเอ่อทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างแบบเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราต้องโชว์ความสามารถเยอะนิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะอึดอัดนิดนึงที่เราไม่สามารถที่จะดิ้นไปตรงไหนได้มากเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงพอดาวประจำตัวของเราไปตกอยู่ในราศีธาตุน้ำกลางธาตุเนี่ยอย่างราศีพิจิกเนี่ยก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนทุกคนมีความซีเรียสมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบจริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ปล่อยวางอะไรไม่ค่อยได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยลักษณะนิสัยของคุณคุณเป็นราศีที่ talkative อยู่แล้วนะคะคุณเป็นราศีที่ชอบพูดชอบคุยชอบเจรจานะคะเข้ากับคนได้ง่ายแต่ว่าการที่ดาวประจำตัวคุณเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเขากำลังจะไปกุมกับดาวอังคารนะคะไป square ดาวเสาร์นะคะแล้วก็จะไปเล็งกับดาวยูเรนัสนะคะซึ่งพลังงานตรงนี้คือสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันจะเข้ามาบีบนะคะให้คุณอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการสื่อสารหรือการแสดงออกในเรื่องของความเป็นตัวเองของคุณได้นะคะทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าในเดือนนี้นะคะก่อนการที่คุณจะพูดอะไรจะสื่อสารอะไรออกไปขอให้หายใจให้ลึกๆนิดนึงนะคะก่อนที่จะพูดหรือจะสื่อสารอะไรเพราะว่าช่วงเดือนนี้นะคะช่วงจังหวะเวลาที่ดาวประจำตัวของเราเข้าไปกุมกับอังคารคือหนึ่งจุดละนะคะที่ดาวอังคารเขาจะมาผลักนะให้เรามีความกล้านะคะแล้วก็มีความคิดที่แบบว่าคิดอะไรก็จะพูดออกไปเลยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งช่วงนี้ดาวประจำตัวอยู่ในราศีพิจิกดังนั้นคำพูดของเรามันเป็นคำพูดที่ เขาเรียกว่าเวลาดาวดาวพุธอยู่ในราศีนี้ค่ะราศีพิจิกเขาเรียกว่า word can hurt นะคะแล้วก็ word can heal ได้ด้วยนะคะเพราะว่าราศีพิจิกเป็นราศีของทั้งเรื่องของบาดแผลและเรื่องของการ healing นะคะดังนั้นเนี่ยคำพูดนะคะการสื่อสารของคุณในช่วงนี้จะลึกซึ้งเป็นพิเศษคำพูดของคุณสามารถที่จะแบบทำร้ายจิตใจคนได้และคำพูดของคุณสามารถที่จะเยียวยาจิตใจคนได้เช่นกันในเวลาเดียวกันดังนั้นเนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องระวังคำพูดของตัวเองในช่วงนี้นะช่วงเดือนนี้เพราะว่าอังคารอาจจะมาผลักให้คุณมีความรู้สึกแบบ กระตุ้นให้คุณอยากจะพูดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะพูดอะไรเงี้ยหรือช่วงจังหวะเวลานี้ใช้อารมณ์นะคะเหนือเหตุผลนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณอึดอัดด้วยหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะสองด้วยนะทีนี้เนี่ยเลยทำให้แบบอาจจะมีความรู้สึกเหมือนช่วงจังหวะนี้อารมณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รวมไปถึงนะคะดาวพุธกำลังจะไป square ดาวเสาร์ด้วยซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำเจ้าเรือนของคุณนะคะคือเรือนแรกคือ first house เขาเรียกว่า physical body ดังนั้นในการที่ดาวประจำตัวเข้าไปกุมกับ อังคารแล้วก็จะไป square กับเสาร์ด้วยเนี่ยอยากให้คุณระวังที่สุดคือในเรื่องของปัญหาสุขภาพและร่างกายของคุณเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ราศีพิจิกและราศีพิจิกเป็นเดือนที่หกด้วยซึ่ง แสดงถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็ชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยช่วงจังหวะเวลานี้ขอให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะการเจ็บตัวนะคะการเอ่อเกิดอุบัติเหตุฉับพลันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเล็งกับยูเรนัสด้วยดังนั้นหลายๆคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแบบฉับพลันปุบปับนะคะหรือมีปัญหาสุขภาพปุบปับนะคะหรือมีการเจ็บปวดเกี่ยวกับร่างกายได้ด้วยเช่นกันดังนั้นต้องระวังให้ดีรวมไปถึงการแสดงออกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะมันจะเป็นการแสดงออกที่มันอาจจะ แรงไปนิดนึงด้วยนะคะช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนจนถึงตอนนี้ค่ะนะคะเพราะว่าวันที่อัดคลิปเนี่ยดาวพุธก็กุมกับอังคารและสแควร์เสาร์ด้วยดังนั้นคุณต้องระวังในเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวกำลังจะเข้าไปเล็งกับยูเรนัสนะคะซึ่งเวลาดาวยูเรนัสเขาเข้ามาสัมผัสดาวดวงไหนเนี่ยเขาจะไปเพิ่มกระตุ้นนะคะให้ดาวดวงนั้นมีความรู้สึกตื่นเต้นอยากจะได้อิสระดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะอย่างที่บอกลักษณะนิสัยของคุณเป็นคน talkative ดังนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณต้องการอิสระในการพูดและการแสดงออกมากขึ้นมากกว่าปกติดังนั้นเนี่ยเวลาจะพูดจะจาอะไรในช่วงจังหวะเวลานี้หรือจะตัดสินใจอะไรคุณจะตัดสินตัดสินใจได้อย่างเขาเรียกว่ารวดเร็วอะมากกว่าปกติดังนั้นเนี่ยขอให้คุณใช้สตินะคะแล้วก็อย่างที่บอกเราพยายามมีสติและพยายามใจเย็นทั้งเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความคิดนะคะและเรื่องของการที่คุณจะตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่นะคะรวมไปถึงช่วงจังหวะเวลานี้หลายๆคนอาจจะมีโอกาสปุบปับได้เดินทางนะคะเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยจะมีนิวมูนนะคะเกิดขึ้นในเดือนที่หกนะคะแล้วก็เล็งยูเรนัสอีกดังนั้นอย่างที่บอกระวังที่สุดคือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะการเจ็บตัวนะคะหรือเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงนะคะความยุ่งวุ่นวายหรือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชีวิตงานประจำวันของคุณช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ตารางชีวิตของคุณอาจจะไม่เป็นไปตามแพลนที่คุณเคยเป็นมาก่อนนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตรวนนิดนึงนะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันเนื่องด้วยจากสาเหตุต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วปลายเดือนนะคะจะมีฟูลมูนเกิดขึ้นในเดือนที่สิบสองนะคะหลายๆคนช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของความคิดตัวเองให้ดีนะคะทั้งเรื่องของ mentally แล้วก็ physical ด้วยนะคะทั้งสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจสมองของคุณด้วยนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะต้อง recharge บ้างถึงเวลาที่คุณจะต้องเพิ่มพลังบ้างดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะไปหาอะไรที่เติมเต็มตัวเองบ้างนะคะตัดขาดนะคะจากหาเวลาว่างอะนะคะให้ตัวเองบ้างให้ตัวเองได้ recharge ได้ refill ตัวเองบ้างนะคะกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับเรื่องของสิ่งต่างๆแล้วมันจะทำให้ช่วงนี้ของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันค่ะ โอเคค่ะสำหรับไพ่นะคะตรงกลางเป็นห้าถ้วยนะคะแล้วก็ต่อด้วยเก้าดาบเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเข้าไปอยู่ในราศีที่มันทำให้ ความเป็นดาวพุธนะคะความเป็นธรรมชาติของดาวพุธเขาเปลี่ยนไปเขาอึดอัดนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนอย่างที่บอกแล้วว่าหนึ่งนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้มันจะเป็นช่วงที่คุณเครียดมากกว่าปกติเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มี เป็นไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะหรือหลายๆคนการที่คุณโดนเสาร์เข้ามา square หลายๆคนอาจจะมีความจำเป็นนะคะในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปรับผิดชอบนะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็ได้นะคะเลยทำให้คนค่อนข้างเครียดนิดนึงทีนี้เนี่ยในไพ่อะค่ะมีสิบดาบขึ้นมาด้วยอย่างที่บอกว่าเดือนนี้นะคะดาวประจำตัวเข้าเดือนที่หกนะคะแล้วโดนดาวแบบแบบพระเคราะห์เข้ามาทำมุมไม่ดีถึงอะค่ะแล้วยูเรนัสเข้ามาเล็งอีกดังนั้นเรื่องของ สุขภาพนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทั้งทางกายหรือสุขภาพทางจิตนะคะเพราะว่าเกิดทั้ง New Moon และ Full Moon ที่เดือนที่หกแล้วก็เดือนที่สิบสองนะคะดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆหากใครที่จะต้อง เอ่อไปมองหาการ recharge หรือมองหาสิ่งต่างๆที่จะทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆคือหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนร่างกายหรือพักผ่อนสมองนะคะด้วยวิธีที่คุณชอบด้วยวิธีที่คุณต้องการจะทำนะคะช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เป็นเดือนของการที่แบบว่าคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะเป็นเดือนที่คุณไม่สามารถที่จะใจร้อนได้นะคะอย่างที่บอกว่าพอไพ่ตรงกลางเป็นห้าถ้วยหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่พูดอะไรออกไปหรือทำอะไรออกไปโดยไม่คิดแล้วก็ย้อนกลับมารีวิวมาคิดได้ทีหลังอะมาเสียใจทีหลังกับการกระทำของตัวเองกับการตัดสินใจของตัวเองที่มันรวดเร็วจนเกินไปอย่างที่บอกด้วยอิทธิพลของอังคารและยูเรนัสที่เข้ามาทำให้คุณตัดสินใจหรือทำอะไรไปโดยที่คุณไม่คิดเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการอิสระในตัวเองมากๆเลยค่ะโดยโดยที่แบบลืมคิดหน้าคิดหลังไปให้ดีเลยทำให้ขาดสติในการตัดสินใจและการพูดหรือการสื่อสารหรือการเลือกที่จะทำอะไรบางบางอย่างในเดือนนี้ได้และทำให้คุณกลับมานั่งเสียใจทีหลังได้นะคะ ทีนี้นะคะหลายๆคนนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมี The World ขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกหลายๆคนอาจจะมีโอกาสนะคะได้โยกย้ายก็ได้นะคะหรือว่าหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยด้วยนะคะใครนะคะที่อยากจะเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นในเรื่องของงานนะคะคุณก็สามารถนะคะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นได้หลายๆคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนงานกระทันหันในเดือนนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะดาวอังคารก็เป็นดาวประจำเดือนที่หกนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกวิถีชีวิตชีวิตประจำวันไปอย่างเช่นหลายๆคน ได้ทำงานเดิมไม่แหละแต่ย้ายแผนกหรือย้ายที่ทำงานอะไรเงี้ยเลยมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะคะเขาเรียกว่าตารางชีวิตไปอะไรเงี้ยปกติตื่นเวลานี้ต้องต้องเปลี่ยนไปตื่นเวลาใหม่เพราะที่ทำงานไกลกว่าเดิมหรือใกล้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือหลายๆคนมีโอกาสเปลี่ยนงานไปเลยแล้วได้งานใหม่ก็ได้ในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะ The High Priestess ขึ้นมานะคะอ่าขึ้นมาบอกว่าหลายๆคนในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ก่อนที่คุณจะคิดจะทำอะไรขอให้คุณวางแผนให้ดีก่อนนะคะทุกอย่างต้องมีการวางแผนนะคะซึ่งโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ชอบวางแผนละเอียดนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นราศีที่คุณเองอ่ะเป็นคนที่คิดอะไรผ่านสมองคุณเป็นคนคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนะคะและยอมรับเลยว่าคนราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่มีไหวพริบนะคะแล้วก็ฉลาดปรับตัวเก่งนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวคุณเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกดังนั้นความคิดที่เป็นตรรกะของคุณคุณจะใช้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นบางครั้งคุณต้องใช้ instinct ของคุณด้วยคือสัญชาตญาณของคุณนะคะต้องใช้จิตใต้สำนึกของคุณด้วยหรือความรู้สึกของคุณด้วยในการนำทางเกี่ยวกับเรื่องที่คุณจะทำหรือเรื่องที่คุณต้องการในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดังนั้นเนี่ยการวางแผนจึงเป็นสิ่งสิ่งที่ดีที่สุดนะคะคิด แล้วเขียนนะคะวางแผนนะคะถามตัวเองถามความรู้สึกตัวเองถามตัวเองเยอะๆบ่อยๆก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงจังหวะเวลานี้จะดีที่สุดนะคะทีนี้เนี่ยนะคะมีควีนถือถ้วยนะคะมีแปดเหรียญนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็มี Emperor ขึ้นมานะคะช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่เราอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะกับคนที่มีอำนาจนะคะหรือเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะโดนเจ้านายเพ่งเล็งนิดนึงก็ได้นะคะเพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์นะคะก็กำลังจะเอ่อเข้าไปเอ่อดาวอาทิตย์เขาจะเข้าไปเล็งกับยูเรนัสนะคะซึ่งเขาก็ได้ square กับเสาร์มาแล้วล่ะนะคะทีนี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวของผู้นำด้วยดังนั้นหลายๆคนอาจจะเจอการเพ่งเล็งจากเจ้านายนะคะหรือมีเรื่องมีปัญหากับเจ้านายของคุณก็ได้นะคะหรือในเดือนนี้หลายๆคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะทีนี้แปดเหรียญขึ้นมาแม่หมอมีความรู้สึกว่า ในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพด้านใดด้านหนึ่งของคุณนะไปอีกนะคะเกี่ยวเนื่องกับงานที่จะส่งผลดีกับคุณในอนาคตนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินหรือรายได้ก็น่าจะค่อนข้างโอเคนะคะเพราะว่าเดือนนี้ในเรื่องของการเงินก็จริงๆมันมีความผันผวนอยู่แหละนะคะเพราะว่ามันมี full moon กับ new moon เกิดขึ้นแล้วมันโดนยูเรนัสมาด้วยอาจจะมีการผันผวนในเรื่องของการเงินรายจ่ายฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้บ้างแต่ว่าแม่หมอว่าเดือนนี้นะคะเราจะสามารถจัดการนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายกับการเงินเราได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะดาวประจำตัวเราอยู่ในราศีพิจิกอะเนาะโอเคทีนี้ไพ่สรุปนะคะเป็นเอ่อ Knight ถือไม้เท้านะคะดังนั้นหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อย่างที่บอกว่ายุ่งนะนะคะเพราะว่ามี new moon นะคะแล้วโดนยูเรนัสด้วยเกิดขึ้นในเดือนที่หกดังนั้นคุณจะค่อนข้างยุ่งเลยชีวิตจะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่หรือว่าชีวิตค่อนข้างวุ่นวายในการรีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการจัดตารางชีวิตใหม่อะค่ะหลายๆคนอาจจะต้องได้เปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันใหม่หรือหลายๆคนอาจจะค่อนข้างยุ่งไปนั่นไปนี่มาตลอดนะคะดังนั้นในเดือนนี้นะคะสิ่งที่ดีที่สุดคือวางแผนนั่นแหละวางแผนหนึ่งแผนสองแผนสามให้ดีเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างในเดือนนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปุบปับอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดดังนั้นเตรียม plan สอง สาม สี่ไว้ให้ดีด้วยนะคะ สำหรับไพ่แนะนำในเดือนนี้นะคะคือ A Blessing on your boundaries นะคะในเดือนนี้นะคะเขาอาจจะบอกว่าไพ่ออกมาแนะนำว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้อง set boundary ของตัวคุณเองนะคะในเดือนนี้คือเอ่ออาจจะต้องถึงเวลาแล้วล่ะนะคะที่ต้องมานั่งคิดนะคะว่า เราจะให้คนอื่นนะคะหรือว่ามากขนาดไหนนะคะที่ตัวเองจะไม่เดือดร้อนเพราะว่าอย่าลืมนะว่าแบบว่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยยังคงโดนอิทธิพลของดาวเนปจูนเข้ามาอยู่ดังนั้นเนี่ยเนปจูนอาจจะมาทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบเอ่อเรียกว่าให้คนอื่นมากจนเกินเกินขอบเขตของตัวเองนะคะเพราะว่ามันเป็นดาวที่เข้ามาทำลาย boundaries ของเราดังนั้นหลายๆคนอาจจะมีความสับสนนะคะในชีวิตได้ด้วยนะคะดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เขาบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะมา set boundary ของตัวเองว่าคุณจะต้องให้คนอื่นมากขนาดไหนที่ตัวเองจะไม่เดือดร้อนนะคะต้องมาตั้งกำแพงให้ตัวเองบ้างแล้วล่ะว่าจะให้คนก้าวเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกใบนึงคือ a blessing on a resolution นะคะช่วงจังหวะเวลานี้อย่างที่บอกหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็ขอให้คุณตั้งเป้าหมายนะคะให้ชัดเจนแล้วกันนะคะว่าคุณต้องการจะทำอะไรกันแน่เพราะว่าเดือนนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีหรือน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นอกจากความคิดและความรู้สึกของตัวเราเองนะคะดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณพยายามมีสติแล้วกันนะคะแล้วก็อย่ารีบเร่งรีบร้อนในสิ่งที่คุณต้องการจะทำในเดือนนี้รวมไปถึงขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกว่าเนปจูนยังคงทำมุมถึงคุณอยู่นะคะ ซึ่งอยู่ในองศาคนดีขั้นสุดท้าย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า องศาระวังให้ดีในเรื่องของการตัดสินใจการโดนหลอกการโดนโกงหรือแม้แต่เรื่องของรักสามเศร้าก็ระวังให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะมีละเอียดที่ทำให้แล้วนะคะเออสามารถย้อนไปดูได้นะคะในช่วงจังหวะเวลาไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนโชคดีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ